สาดวงสม
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรี กล่าวเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนจัดทำร่างผังเมืองชุมชนท่าอุเทนในลำดับต่อไป
ร่วมนะครับนะรับ ชมการ ประชุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การรับฟังผังเมืองรวมนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับได้ เป็นเจ้าภาพนะครับในการ ประชุมนะครับนะให้กับพี่น้องชาวตำบลพนอมกับตำบลไชยบุรีนะครับ ซึ่งใช้ห้องประชุมชั้น 2 ของอบต.
เรียนผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมือง
ไชยบุรี นะครับซึ่งขณะนี้เวลาประมาณ
และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน
9:40 น. นะครับโดยสำนักงาน โยธาธิการและผังเมือง
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติ
จังหวัดนครพนมนะครับ
และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็น
เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบรรยากาศไปพร้อมกันนะครับ
ของประชาชนก่อนจัดทำร่างผังเมือง รวมชุมชนท่าอุเทนในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดนครพนม ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มี3สิ่งอันเป็นที่สุด คือ 1. ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือพระธาตุพนมพระธาตุประจำวันเกิด 2. สวยที่สุด คือสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 3. งามที่สุด คือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง ดังนั้นจึงเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงด้านเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่น ทรัพยากรธรรมชาติและการท่องเที่ยว ได้จากการ มีอาณาเขตติดต่อกับสปป.ลาว ทำให้เกิดตลาดการค้าชายแดนเป็นเสมือนประตู เชื่อมโยงการค้า การท่องเที่ยวและการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่มีศักยภาพด้านการค้าขายชายแดนกับสปป.ลาว จึงต้องมีการเตรียมความพร้อม เพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทางรัฐบาลจึงกำหนดให้จังหวัดนครพนมเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งผลจากการพัฒนานั้นจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นจึงควรเตรียมการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน การตั้งถิ่นฐาน และแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเกิดจากการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการพัฒนาเติบโตไปพร้อมกับการรักษาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ การวางและจัดทำผังเมืองร่วมชุมชนท่าอุเทน จึงเป็นเรื่องที่ประชาชนและทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญ ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมนี้ จะทำให้นำไปสู่ ผังแม่บทการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพ ทางด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน การพัฒนาเมืองและ ระบบเมือง การคมนาคมและขนส่ง สาธารณูปโภคและสาธารณูปการ พร้อมกำหนดแนวทางและมาตรการทางผังเมืองเป็นการส่งเสริมและควบคุมการพัฒนาพื้นที่ ให้เป็นไปอย่างมีระเบียบและเป็นระบบ รวมถึงการส่งเสริมโอกาสและเพิ่มขีดความสามารถพัฒนาในอนาคตอย่างยั่งยืนได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมชุมชนท่าอุเทน และขอให้การประชุมประสบความสำเร็จ บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอเปิดการประชุมณ บัดนี้ค่ะ
นะครับก็คือการเปิดการประชุม นะครับอย่างเป็นทางการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน
ซึ่งถือว่าเป็น ความสำคัญนะครับในการกำหนด
การเปิดการประชุมในวันนี้ค่ะก็
ผังเมืองรวมนะครับเป็นการแบ่ง
ในลำดับต่อไปนะคะก็จะขอยกเวทีให้กับทางผู้เชี่ยวชาญด้านการผังเมืองนะคะ
พื้นที่ นะครับ แบ่งการดำเนินงาน นะครับเกี่ยวกับการ บริหารจัดการที่ดินนะครับ
คุณชนผลิต พนาสถิตนะคะจากบริษัทที่ปรึกษานะคะเป็น
ซึ่ง จะใช้ห้องประชุมแห่งนี้นะครับตั้งแต่
ผู้นำเสนอแล้วก็ดำเนินการประชุมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ภาค เช้าจนถึงเที่ยงนะครับนะ ก็เดี๋ยวแอดมินก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้อง
นะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ
นะครับได้รับทราบเป็นข่าวคราวนะครับ
ได้ครับขอขอบคุณท่านนายกครับที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในที่ประชุมนะครับแล้วก็ในส่วนของการวางและจัดทำผังเมืองรวมชุมชนท่าอุเทนนะครับก็ ในการประชุมครั้งนี้นะครับต้องเป็นการประชุมนะครับ ก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมนะครับซึ่งเดี๋ยวในขั้นตอนนะครับจะได้นำเสนอต่อไปแต่ว่าประเด็นที่จะขอเน้นย้ำก็คือในครั้งนี้นะครับเราต้องการมารับฟังนะครับแล้วก็เป็นการจัดประชุมก่อนจัดทำตัวร่างผังนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอนำเสนอไปท่านก็จะเห็นเอ๊ะเรามีแนวคิดแล้วอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ถึงแม้จะเป็นการจัดประชุมก่อนจัดทำร่างผังเนี่ยแต่เราก็ขออนุญาตนำ นะครับเสนอในส่วนที่ทางเราได้วิเคราะห์ศึกษามาเบื้องต้นนะครับไม่เช่นนั้นก็จะอาจจะนะครับเป็นตุ๊กตานะครับให้ท่านได้ชี้แนะนะครับให้ นะครับสามารถที่จะนะครับปรับเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลำดับการนำเสนอก็ขอผ่านไปอย่างรวดเร็วมีบทบาทความสำคัญของการวางผังเมืองนะครับที่เรามาในวันนี้แล้วก็ตามที่ท่านนายกได้กล่าวไปบางส่วนนะครับ เบื้องต้นนะครับแล้วก็ความเป็นมาของโครงการนะครับการวิเคราะห์ศักยภาพปัญหาข้อจำกัดรวมถึงแนวคิดที่ผมว่านะครับขออนุญาตนำมาเป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็มารับฟังความเห็นจากทุกท่านนะครับในส่วนที่1นะครับก็การวางผังเมืองจะต้องวางทำไมนะครับจึงมี3ประเด็นหลักนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือเป็นนโยบายหรือคำสั่งนะครับ
นะครับก็
แล้วก็อย่างที่ 2คือเป็นความต้องการของท้องถิ่นนะครับแล้วก็อย่างที่ 3เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนนะครับ
คลิปนี้นะก็ให้ ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ นะครับนะในการประชุมในช่วงพิธีเปิดเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ
ซึ่งในส่วนที่ ของผังท่าอุเนเนี่ยนะครับ
นะก็ให้ทางเจ้าหน้าที่
จะเกี่ยวข้องนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวเนื่องมาจาก
นะครับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับรวมจนถึงบริษัท
นะครับตามที่ท่านนายกได้กล่าวว่าเป็นถูกกำหนด
ที่ปรึกษาหรือนะครับคนที่เกี่ยวข้องนะครับเขาได้ดำเนินการ
ให้เป็นนะครับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับ
ในส่วนตรงนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ส่วนหนึ่งนะครับตอนใต้นะครับ แล้วก็เกี่ยวเนื่องขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิด